My trip is actually is have fun. I have fun. I do have fun because of that. Because he take me out every day. And I was meeting a situation not really good because it's raining every day. Have a typhoon. And then have a storm. We got a storm, so it's raining every day. Every day is really like really, really dark. But the Zach, he drive a car. That's why I can like still travel around, but not too much. I can just a little bit per day. And I was meeting a problem because my father has to go to the hospital. He got a hole in his stomach. คือจริงๆเราแซกพาหนูออกทุกวันเลยแบบว่า ก็แบบ ทำอะไรเสร็จก็พาไปกินข้าวทำอะไรเสร็จก็ตอนมาติ้งโอ้จ้า แบบหนูไปซื้อของกลับมาอย่างเงี้ย สมมติหนูไปเดินเที่ยวเล่นอะไรเงี้ยหนูไปซื้อของกลับมาแกก็แบบว่า เออไปรับอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็พยายามนัดพี่จินให้แต่จินไม่ยอมออกมาเจอเลยแบบจินยุ่งช่วงเนี้ยแต่ว่าจินก็แบบกลับไปหาที่บ้านมาด้วยอะไรอย่างงี้จินไม่ได้เจอพี่จินเลยจากวันแรกอะ จินไต้หวันนะส่วนพี่เกาหลีก็เพิ่งกลับมาจากตุรกีซึ่งเดี๋ยวจะได้เจอกันเร็วๆนี้แล้ว ทำไมพี่เขาใจดีขนาดนี้ใจดีมากเลยอะ ดูเป็นคนเย็นช้าเย็นช้าแต่ว่าใจดีมากเลย ใช่เคหนูดีมากดีจริงๆ แบบใน vlog กันทุกคนก็จะเห็นมีแต่พี่แซกอะ <laughs> ไม่มีใครเลย พี่แซกพาไปทุกวันพาไปกินข้าวพาไปหนูบอกว่าหนูอยากกิน street food อยากกินข้าวต้มแบบอยากกินทางร้านข้างทางแกก็พาไปแกพาไปกินร้านอาหารดีๆแบบหนูไม่ได้ขอเขาไปเลยเขาพาไปเองเนี่ยเต็มเลยที่หนูลงอะแล้วก็อยู่ดีๆแกก็พาไปบอกกินข้าวเย็นวันนี้ไปที่นี่นะอะไรเงี้ยแกก็พาไปแล้วก็แบบ ซึ้ง น่ารักอะกลับไทยเมื่อไหร่คะ วันที่18ค่ะ Yellow team forever อ่า yellow team yeah yellow team ใช่พวกเราทีมสีเหลืองเออว่ะหนูกับพี่แซคเคยอยู่ทีมกีฬาสีสีเดียวกันนี่หว่า ใช่ใช่ใช่ หนูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่แบบแกก็แบบว่าเออแกเป็นคน plan นู่น plan นี่แล้วแกก็บอกว่าแกก็ไม่เคยเที่ยวเหมือนกันแต่แกก็แบบว่าเออไปไปอะไรอย่างงี้ เออใช่ใช่จินเขาเป็นดารา จินโทรคุยกับแซกก็นั่งโทรคุยกันนี่แหละ ขี้เกียจออกจากบ้านนอนอยู่ โทรมาคุยกันได้แต่ก็ขี้เกียจออกจากบ้าน โมโหซื้อของขวัญไปให้เขาเหล้าขวดตั้งแพง บอกว่าจะให้นางชอบดื่มวิสกี้ หนูสาหิ้วมาจากสนามบินขวดตั้ง5 โล ถือออกมาหนูก็เหนื่อย แม่ เอาของขวัญไปก่อนไม่เจอก็ได้ไม่ได้ว่าทำไมเอาของขวัญไปก่อน ยังไม่เป็นไรหรอกลุงแกก็น่ารักอยู่ดีอะแต่วันแรกอะเจอวันแรกแกวันแรกอะตอนที่หนูมาถึงสนามบินเลยอะแกมา วันแรกอะเจอวันแรกกินข้าวด้วยกันถึงกินข้าวกับไอ้เพื่อนเขานั่นน่ะเพื่อนสมัยอะไรของเขานั่นน่ะ นั่งกินโต๊ะจีนถึงตี 3เสียงทะลุตั้งแต่ท้ายซอยถึงหน้าซอยอะ โอ้โห เพิ่งรู้คนไต้หวันตี 3จะต้องออกมากินติ่มซำ กลัวได้กินวาซาบิ กินไม่หยุด ลุงอายุเยอะแล้วเหนื่อยง่าย เอาคือ เอาที่ลุงสบายใจนะ วิสกี้แถมมะนาวไทยด้วยแจ๋วเลยไม่ได้แถมมาสิ ถ้าเอามาป่านนี้มะนาวไทยก็คือแบบว่าเน่าไปแล้วอะของจริงอะ เหลือพี่กาวีแล้วเนี่ย ได้เจอพี่จินหนูยอมแพ้แล้วหนูฝากพี่แซกเอาไปให้พี่จินเลยจบ